กราบสวัสดีครับ เอ่อท่านมองขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ ท่านจะเห็นเมฆครึ้มทีเดียว เสียงฝน เสียงลมนะฮะ เสียงฝนจากฝั่งด้านเอ่อ ทางตลาด ก็มาแล้วฮะ ได้ยินเสียงนะครับ ฝนก็เริ่มลงเม็ดปรอยๆ วันนี้ก็ ขออนุญาตถือโอกาสนะฮะ ทำคลิป ฝนแรกที่ค่อนข้างที่จะตกหนัก แล้วช่วงนี้ก็ พี่น้องกระดูกสันหลังของชาติก็ ลงไร่ลงนานะครับ ส่วนแปลงนี้เป็นแปลงข้าวเหนียว ครับนี่ฮะที่ท่านเห็น ร่องรอยของการเผา ฟางและก็หญ้านะครับ ส่วนท่านเห็นเสาหลัก เสาหลักแล้วก็มี เส้นลวดวิ่งไปตาม เสาไม้ไผ่เนี่ย นี่คือเป็นเป็น ไอเดียของ เกษตร เกษตรตรกรนะฮะผู้ เลี้ยงโค เวลา เขาปล่อยโคเขาจะปล่อยอยู่ในบริเวณนี้ ไม่ต้องมา คอยนั่งดูนั่งเฝ้านะครับ เพียงแต่เอาน้ำเอาท่าไว้ให้ดื่ม อันนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ใช้ไฟฟ้า ในการเดิน เวลาพวกโคพวกอะไรเข้ามาสัมผัสเขา สัมผัสในตัวเขาเขารู้เขาก็จะถอย นี่ฮะครับ นี่ครับผมได้ยินเสียง ฝนตกนะครับ ด้านหน้าที่ท่านมองเห็นเนี่ย นะฮะครึ้มทีเดียว ครับ นะฮะครึ้มมา เห็น นี่ฮะ ช่วงนี้เมฆฝน ปกคลุมไปทั่วท้องฟ้านะครับ อืม ครับผม แสงอาทิตย์ไม่สามารถที่จะลอดผ่านได้เลยนะครับ เมฆฝน เข้า ฤดูฝน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นะฮะท่านดูนะฮะด้านหน้าของ ตัวผมเองนี่ ฝนตกแล้วนะครับครึ้มมาเลย แล้วก็ได้ยินเสียงฝนแล้วก็ ตัวผมเองที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็โปรยปลายนะครับ เม็ดฝนขณะโปรยปลาย นี่ครับลมมาแล้วฮะ คิดว่าคงจะตกหนักนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม